อยู่กับช่องอีสานซิตี้นะครับมื้อนี้สิพาไปใส่หนูครับมื้อนี้ มาพ้อกันตอนยามแลงๆครับ บ่ได้ลงหาคลิปหลายนี่แหละครับง่าก็ได้ นี่เปลือกบักทุเรียนแล้วก็ เข้ากับเปลือกกับห้ำนะครับผสมกัน ไปครับไปเบิ่งกันว่าสิมีห้อยบ่นี่ครับสำหรับไม้ก็ได้เป็นคลองน้ำนะครับนี่ พุ่นละอยู่ทางพุ่นละครับทาง ได้ยินเสียงมื้อนั้นมาหาไต่กบ ได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่ครับไปเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิ มีหอกมีห้อยหยังบ่ นี่ครับหมองนึงก็ได้เห็นห้อยยังห้อยมานั่งกินหมักยางอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับหลังแรกเลยเป็นเปลือกทุเรียนนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหมองที่สองก็ได้ นี่แหละออกมาทีแล้วครับ เป็นทางไปพุ่นได้ครับ ใส่ไปนี่เลยครับ นี่ครับอีกหลังนึงใส่เรียบร้อยแล้วครับนี่ จังสีเลยนะครับ นี่ครับหลังที่สาม แบบนี้เลยครับคุณ ทางมันอยู่ทางคุณ ออกมานี่นะครับ ครับเดี๋ยวใส่ต่อไปเลย นี่ครับหลังที่สี่ใส่เรียบร้อยแล้วครับทางมานี่ ไปครับ เอาเข้ากับใส่ เรียบร้อยแล้วเด้อครับบัดนี้ สิบหลังนี่แหละครับรวมทั้งเบิด ครับไม้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ น้องนี่แหละครับที่เอามาใส่ป่าอู้ป่าไผ่พุ่น อืมปลาคอวะนี่ ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงส่ำนี้นะครับมาใส่กับเหล็ก ถ้ามาลุ้นกันมื้ออื่นเช้านะครับไปครับ ครับเราก็มาพ้อกันช่วงเช้าๆนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าฝนก็ตกครับ ตกหว่างได้สามตีสี่นี่แหละครับ ฝนก็ได้ สมพอเมื่อวานนี่มัน ร้อนแรงครับเมื่อวานนี้ก็ได้ ครับก็สวัสดี ช่วง เช้าๆนะครับ สิคือบ่ไป ยามเบิ่ง นะครับ เป็นจั่งใด อืมยังคือเก่าครับ คือเก่าบ่ยังคือเก่า อืม ผลงานบ่มีเลยบักทุเรียนครับ นี่ครับฟ้าก็ฮ้องเด้อนี่ อดใจบ่ได้ครับ ย้านบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง หลังนี้เป็นจั่งใดคือบ่ โอ้เงียบเลยครับหลังนี้ก็ได้ อยู่คือเก่าอยู่ ครับเบิ่งหลังที่สามกันเลยครับ ข้างไหนน้อโอ้นี่หม้องหนึ่งเงียบคือกันครับฝั่งนี้ก็ได้ เป็นจั่งซี้บ่แม่นสิแห้วอีกบ่น้อมื้อนี้ก็ได้เบิ่งหลังที่สี่กันต่อไปครับไปไสล่ะน้อไปไสนี่นะไสล่ะปึ๊บไสน้อบัดนี้เออกลับอยู่ไสล่ะบัดนี้โอ้พู้นครับเงียบครับบักทุเรียนนี่ครับหลังหนึ่งก็ได้คือสิบ่มีรอยเขี่ยรอยกินเลยครับคือว่ามีหนูอยู่ใส่เหงื่อบ่ถูกบ่ครับไปครับไปเบิ่งสองหลังสุดท้ายครับอืมบ่เข้าเหงื่อนี่บ่โอ้ยพู้นครับท้องขาวเวินๆเลยหนูหยังน้อนี่ไปเบิ่งก่อนโอ้ยบ้าหนูท้องขาวว่ะนี่ครับอ๋อถูกแล้วหนูท้องขาวนี่ครับนี่พู้นครับอืมใส่พอย่างพอปิ้งเลยครับหนูขาวหนูหยังหนูท้องขาวย่างใหญ่เลยครับนี่ครับย่างเบิ่งอันหลังสุดท้ายก่อนใส่ล่ะอยู่ฝั่งพู้นครับเดี๋ยวย่างขึ้นไปเทิงๆก่อนหลังสุดท้ายฟ้าวเลยครับงาบักทุเรียนเปลือกทุเรียนครับอ้าวหลังเดียวตัวเดียวอีเลียมื้อนี้นี่ครับทั้งเบิดก็ได้ได้หนูท้องขาวใหญ่ตัวเดียวครับนี่ใส่นี่โอเคแล้วครับนี่ย่างที่มันดีครับพุ่นน่ะท้องขาวเวินๆเลยครับสำหรับคลิปนี้เราก็หมานส่ำนี้แหละครับ <laughs> สิว่าหมานบ่ล่ะ <laughs> ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ